โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก รอบชิงชนะเลิศ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา คู่ที่ หนึ่ง ประเภทหญิงเดี่ยว อันเซยองมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ พบหวังจือยี่มือสองของโลกจากจีน เวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที คู่ที่ สอง ประเภทหญิงคู่ หลิวเชงชูกับถันหนิงคู่มือหนึ่งของโลกจากจีน พบกับเบคฮาน่ากับลีโซฮีคู่มือหกของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที คู่ที่ สาม ประเภทคู่ผสมจากจีน ปวงเจินเจ้อกับหงตงปิงคู่มือหนึ่งของโลก พบกับเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือสองของโลก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คู่ที่ สี่ ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสารมือสองของโลก พบกับฉือยู่ฉีมือหนึ่งของโลกจากจีน เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที คู่ที่ ห้า ประเภทชายคู่ คิมวอนโฮกับโซซึงแจคู่มือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ พบกับอารอนเซียกับโซวูยิกคู่มือสองของโลกจากมาเลเซีย ช่องถ่ายทอดสด ทูสปอร์ต เจ็ด